ขอเจริญพรเนาะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องกรรม กรรมที่หลวงพ่อเคยประสบพบเจอมานะ กรรมนั้นมีจริงๆ ที่เราทำโดยไม่รู้และที่เราทำโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม สมัยเป็นเด็กหลวงพ่อก็เคยไปเผาหนู เผาขยะ เผาอะไร เผาไล่หนูให้มันออกมาจากโพรงไม้เนี่ย เคยเอาไฟไล่มันก็โดดออกมา หลวงพ่อก็จับมัน จับมาก็มาตามภาษาเด็กน้อยเนาะ เอามาย่าง เอามากินแหละ พอไปอยู่เรือเท่านั้นแหละ โอ้โห วันนั้นอ่ะ กลับจากไอ้ร้อยเอ็ดนี่แหละ กลับไปเกาะพะงันที่สุราษฎร์ ก็ไปคืนแรกด้วยนะ กลับไปคืนแรกด้วยแหละ ก่อนจะไปนั้นบอกว่าจะรีบลงไป โยมแม่ก็บอกว่า มึงจะรีบไปหาโคตรหาพ่อ โคตรพ่อแม่โคตรแม่มึงเหรอวะ โคตรพ่อโคตรแม่อยู่ทางโน้นเหรอ โอ้ย ก็เราเป็นห่วงงานทางโน้น เราก็เลยรีบลงไป มาถึงสุวรรณแล้ว รถก็จะชนกันอีก เอ้า พอมาถึงไอ้กรุงเทพฯ ไอ้โชเฟอร์ก็ง่วงอีก ไอ้โชเฟอร์ขับออกจากกรุงเทพฯไปสุราษฎร์ ไอ้คนอีกคนเข้ากะหนึ่งไม่มา ไอ้คนที่ขับมาก็ต้องขับต่ออีกกะหนึ่ง โอ้โห ทั้งง่วงทั้งขับมา โอ้โห ตำรวจจะจับเอาทีนี้ นี่ อะไรจะขนาดนี้ พอไปถึงเกาะพะงัน ว่ายังไม่ได้นอนเรือสักคืนหรอก ก็ออกเอาเรือเล็กออกไปหาทำมาหากินละ ไปลากหมึกลากอะไรนี่แหละ พอไปลากสักไปอยู่ครึ่งเกาะโน่น ไปทางหาดยาวโน่นแหละ เหลียวมามองทางฝั่งอ่าวศรีธนูอะไร ไฟลุกโชนอยู่ เอ้ย ไฟเรือ ไฟไหม้เรือใครวะ คุยกับไอ้นั่น ไอ้ที่ไปด้วยกัน พอกลับมานะ โอ้โห ไฟไหม้เรือเราหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย หลวงพ่อก็ไม่คิดอะไรหรอก โอ้โห ตอนนั้นไฟไหม้เรือทั้งลำแหละ แทบไม่มีที่อยู่นั่นแหละ พอมานึกได้ตอนมาบวชนี่แหละ กรรมของเราเนาะ เคยไปเผาบ้านเขา เผาบ้านหนูบ้านอะไร บ้านนกเนี่ย รังผึ้งก็เคยเผานะ กรรมของเรามันก็ชดใช้มาเรื่อยๆนะ นี่กรรม กรรมมันมีผลนะ มันส่ง เราอย่าไปทำกรรมอะไรที่มันไม่ค่อยดีไว้นะ มันส่งผลหมดนั่นแหละ อย่างหลวงพ่อนี่โห ชอบตกหมึกลากหมึกนี่ มือนี่เป็นหูดเต็มมือนี่แหละ เต็มมือ หูดอยู่เรือเต็มมือเนี่ย เพราะว่าจะมาบวชเท่านั้นแหละ ตั้งใจจะขึ้นมาบวช หูดนี่ นิ้วมือนี่หายหมดอ่ะ ตอนที่รักษานี่ใส่ยาอะไรก็ไม่หายนะ พอว่าคิดจะมาบวชเท่านั้น มือนี่สวย ขาว หูดนี่หายไปเองนี่ อานิสงส์ที่เราตั้งใจจะมาบวชนี่เป็นอย่างนี้แหละ นี่กรรม กรรมมันมีจริงนะ เราอย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะ เพราะมันมีผล มีส่งผลหมดละกรรมของเรา มันจะช้าหรือเร็วเท่านั้นแหละ เราจะรู้หรือเปล่านั่นแหละ ถ้าเรามีสติระลึก เราจะรู้เองว่าเราชดใช้กรรมอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงมีความสุขความเจริญเด้อ การใช้ชีวิตก็ขอให้มีความเมตตาธรรม อย่าได้ไปทรมานสัตว์ อย่าได้ไปคดโกงเขา ขอให้มีความซื่อสัตย์ในการทำมาหากินเด้อ ญาติโยมทั้งหลายขอเจริญพร